สวัสดีครับ พามาชมคลิปเสียงนะครับ เจ้าคันนี้นี่ สีแดงแก้วสวยๆ ระบบไฟใช้ได้ปกติเลยนะครับ ไฟหลอกไฟเลี้ยวใช้ได้ นี่ แต่งให้หล่อๆ นี่ทรงเชงร้านนี่ไฟนี่มีแกนะครับ ผมเป็นตัวสตาร์ทมือนะ แค่นี้ติดละ อ๋อลั่นลั่น ไฟหลอกไฟเลี้ยวใช้ได้ แกดังนะครับ ไฟต่ำไฟสูงมีระบบเปิดปิดสามระบบครับ สนใจทักแชทเข้ามาได้ช่องทางแฟนเพจ Facebook พี่ฟายมาแล้วนะครับ พร้อมขับหล่อๆครับผม